สวัสดีครับเฮียเกาจิ้งพอดีช่วงนี้เขามีประเด็นถกเถียงกันฮะเรื่องปั๊มหรือเรื่องหล่อเนี่ยเฮียเกาจิ้งเนี่ยให้ความเห็นว่ายังไงดีครับ
หุย นี่เขาเรียกตามเทรนด์นี่เขาบอกเขาเล่นเหรียญหล่อกันแล้วก็ซื้อเหรียญหล่อมาด้วย
อ้าวเฮียเฮียเกาจิ้งโอ้โหผมอุตส่าห์ถกเถียงกับเขาตั้งนานเฮียเกาเล่นกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
เอาไม่รู้ซะแล้วช่วงนี้หาเงินเข้ากระเป๋าหาเงินเข้าบ้านอะไรขายได้อะไรกำลังฮิตแล้วก็จัดทั้งหมด
ที่เฮียเกาถือเนี่ยมันมันเป็นยังไงฮะมันเป็นหล่อหรือเป็นปั๊มหรือยังไงฮะ
เดี๋ยวแนะนำให้เผื่อน้องปอนจะชอบถึงน้องปอนไม่ชอบก็มีคนชอบอยู่ดี
อุ้ย อือ นี่ดูเนื้อนี่โอ้โหเก่ากึกเลยหูเก่าเก่านี่เก่านะเก่านะตะเข็บชัดเจนเห็นไหมปกติงานหล่อเนี่ยเขาจะต้องเก็บตะเข็บให้ดีนะแต่อันเนี้ยกลัวไม่รู้ว่าเป็นตะเข็บเขาเลยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนี่ด้านล่างช่อชนวนชัดเจน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นเขาขายกันสี่ห้าพันเฮียเอาปอนน่ะเจ็ดร้อย
สองร้อยได้ไหม
อุ้ยต่อแสลงโลบัญชีเดิมอย่าลืมนะถ้าจะเอาอีกเนี่ยโทรมาบอกนะเฮียมีเป็นเข่ง
<laughs>